สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่โรงเล่า Channel นะคะ ทุกคนเคยได้ยินชื่ออับราฮัมลินคอล์นกันมาบ้างหรือเปล่าคะ สำหรับชาวอเมริกันแล้ว นี่เป็นชื่อที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักอย่างแน่นอน เพราะเขาคือรัฐบุรุษ ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สิบหก แห่งสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่เดือนมีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งถูกลอบสังหาร เมื่อเดือนเมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า อับราฮัมลินคอล์นเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เป็นบุตรของโทมัส ลินคอล์น และแนนซี่ แฮงค์ ผู้ซึ่งประกอบอาชีพเป็นชาวนา เขาเกิดในครอบครัวยากจน ณ เมืองฮอดเจนวิลล์ รัฐเคนตักกี้ ซึ่งสมัยนั้นเป็นพรมแดนทางตะวันตกของสหรัฐ ลินคอล์นใช้เวลาศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนเพียง สิบแปด เดือน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาชอบที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่า จนกระทั่งได้รับอนุญาตให้ประกอบอาชีพทนายความในรัฐอิลลินอยส์ เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ลินคอล์นประสบความสำเร็จในการนำพาประเทศผ่านพ้นสงครามกลางเมืองอเมริกา ซึ่งเป็นวิกฤตการณ์ทางรัฐธรรมนูญ ทางทหาร และศีลธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศ ด้วยความสำเร็จดังกล่าว ลินคอล์นจึงสามารถรักษาความเป็นสหภาพของสหรัฐเอาไว้ได้ นอกจากนี้เขายังนำทางไปสู่การเลิกทาส สร้างความมั่นคงแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลกลาง ตลอดจนส่งเสริมการเศรษฐกิจและการเงินให้ทันสมัย ด้วยความสามารถและความดีที่เคยทำมา จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่เราจะพบเห็นอนุสาวรีย์ของลินคอล์นตั้งอยู่ในสถานที่ต่างๆทั่วทั้งสหรัฐ และสถานที่เหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหน้าประธานาธิบดีทั้งสี่ ซึ่งประกอบไปด้วย จอร์จ วอชิงตัน โทมัส เจฟเฟอร์สัน ทีโอดอร์ โรสเวลต์ และคนสุดท้ายคือ อับราฮัม ลินคอล์น บนภูเขารัชมอร์ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติแบล็กฮิลส์ มลรัฐเซาท์ดาโกตา อยู่บริเวณกลางๆค่อนไปทางเหนือของประเทศ รูปปั้นท่านั่งขนาดใหญ่ สูงราวๆ เก้า เมตร และหนักถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัน ที่ตั้งอยู่ในอนุสรณ์สถานลินคอล์น ณ กรุงวอชิงตัน ดีซี นอกจากนี้ยังมีอีกมากมายจนไม่สามารถใส่เข้ามาในคลิปนี้ได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม รูปปั้นของอับราฮัมลินคอล์นก็ไม่ได้มีแต่เพียงเพื่อรำลึกถึงตัวเขาเท่านั้น ยังมีบางที่ที่เกี่ยวพันถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาได้ประสบพบผ่านมาอีกด้วย ดังเช่นที่มาของรูปปั้นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ ซึ่งก็คือรูปปั้นลินคอล์นบีเดล ซึ่งตั้งอยู่ในสวนสาธารณะในเมืองเวสต์ฟิลด์ รัฐนิวยอร์ก ทีนี้เรากลับมาที่ลินคอล์นกันสักนิดหน่อยนะคะ หนึ่งในภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่เราคุ้นตากันดีก็คงจะหนีไม่พ้นเคราอันดกดำของเขาใช่ไหมคะ ซึ่งความจริงอันน่าตกใจก็คือ แรกเริ่มเดิมทีนั้น ลินคอล์นเป็นผู้ชายที่ไม่ชอบไว้หนวดเครา ซึ่งก็จะขัดกับเทรนด์หลักของชายอเมริกันในสมัยนั้นที่นิยมไว้หนวดเครากันนะคะ แม้ว่าก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ทางพรรครีพับลิกันซึ่งลินคอล์นสังกัดอยู่ เคยขอร้องให้เขาลองไว้หนวดเครา เพื่อบุคลิกภาพที่เข้มและสุขุมมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูมีอำนาจมากขึ้น เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่เหมาะสมกับการเป็นตัวแทนของพรรค ในการลงชิงชัยในตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในตอนนั้น ลินคอล์นก็เลือกที่จะปฏิเสธคำแนะนำจากทางพรรคไป กระทั่งมาถึงเหตุการณ์อันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ลินคอล์นตัดสินใจไว้เคราในที่สุด มาจากจดหมายส่วนตัวฉบับหนึ่ง ซึ่งถูกส่งมาให้ลินคอล์นในวันที่ สิบห้า ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนโดยเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีคนหนึ่ง นามว่าเกรซ บีเดล ครอบครัวของเด็กหญิงอาศัยอยู่ที่เมืองเวสต์ฟิลด์ รัฐนิวยอร์ก โดยพ่อของเธอมีอาชีพเป็นคนขับรถม้า และเธอยังมีพี่น้องชายอีกถึง สี่ คน แม้จะอายุเพียง สิบเอ็ด ปี แต่เกรซเองก็สนับสนุนพรรครีพับลิกัน เช่นเดียวกับพ่อและพี่ชายบางส่วนของเธอ ในจดหมายถึงลินคอล์น เกรซได้กล่าวว่าพ่อของเธอเพิ่งกลับจากงานแฟร์ และได้นำรูปของเขากับมิสเตอร์แฮมลินกลับมาด้วย สวัสดีค่ะท่าน ดิฉันเป็นเด็กหญิงอายุเพียง สิบเอ็ด ปี แต่ดิฉันมีความต้องการอย่างแรงกล้า ให้คุณได้เป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ดังนั้นฉันจึงหวังว่าคุณจะไม่มองฉันอาจหาญเกินไป ที่กล้าเขียนจดหมายถึงชายที่ยิ่งใหญ่เช่นคุณ คุณพอจะมีลูกสาวที่อายุเท่าๆกับฉันบ้างไหม หากว่าคุณไม่สามารถตอบจดหมายของฉันได้ ช่วยฝากความปรารถนาดีของฉันถึงสาวน้อยคนนั้น และรบกวนให้เธอช่วยตอบจดหมายของฉันแทนคุณได้หรือไม่ ฉันมีพี่ชายสี่คน ซึ่งบางส่วนตั้งใจจะลงคะแนนเลือกคุณอยู่แล้ว แต่หากว่าคุณยอมลองไว้เคราดู ฉันจะไปเกลี้ยกล่อมพี่ชายที่เหลือของฉันให้เลือกคุณด้วย ถ้าคุณไว้เครา คุณต้องดูดีมากแน่ๆ เพราะใบหน้าของคุณค่อนข้างเล็ก สาวๆทุกคนต่างก็ชอบคนไว้เคราทั้งนั้น ผู้หญิงพวกนั้นก็จะไปกระเซ้าเย้าแหย่สามีของพวกเธอ ให้โหวตเลือกคุณ แล้วคุณก็จะได้เป็นประธานาธิบดีแน่ๆ พ่อของฉันจะลงคะแนนให้คุณ ส่วนฉัน ถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันก็คงจะลงคะแนนให้คุณอย่างแน่นอน ฉันจะพยายามโน้มน้าวให้ทุกคนที่ฉันนึกออก ลงคะแนนให้กับคุณ เนื้อความในจดหมายนอกเหนือจากนั้นก็จะเขียนถึงเรื่องจิปาถะ เช่น เธอชอบกรอบรูปของลินคอล์นบนใบปลิวที่พ่อเธอนำกลับมา และเธอมีน้องสาวอายุ เก้า อาทิตย์ ที่ฉลาดเท่าที่เธอจะสามารถฉลาดได้ในช่วงอายุของเธอ รวมถึงที่อยู่ตอบกลับจดหมายฉบับนี้ ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์จดหมายกันนะคะ ในช่วงต้นที่เกรซเล่าว่าพ่อของเธอไปงานแฟร์มา มันก็จะอารมณ์ประมาณงานอีเวนท์ที่รณรงค์ให้คนไปเลือกตั้ง ส่วนรูปของมิสเตอร์แฮมลินที่พ่อของเกรซนำกลับมาพร้อมกันกับรูปของลินคอล์น เขาคือสมาชิกพรรครีพับลิกันอีกคนที่จะได้เป็นรองประธานาธิบดีคู่กับลินคอล์นในอนาคตนั่นเอง ในส่วนที่เกรซถามว่าลินคอล์นมีลูกสาวอายุพอๆกับเธอหรือไม่ จุดนี้ถือว่าเกรซมีความฉลาดที่น่าทึ่งมาก แอดไม่แน่ใจว่ารูปแบบการเขียนจดหมายแบบนี้เป็นแบบมาตรฐานของสมัยนั้นหรือเปล่า แต่เนื่องจากสมัยนั้นไม่มีโซเชียลมีเดีย ดังนั้นจดหมายที่ส่งไปจะถูกอ่านหรือเปล่าก็ไม่อาจรู้ได้เลย การที่เกรซคำนวณเผื่อไว้ว่าผู้ใหญ่ที่เขียนถึงอาจไม่สามารถตอบกลับจดหมายด้วยตนเองได้ และฝากให้เด็กหญิงอายุพอๆกันตอบกลับแทน นอกจากจะเป็นการมอบทางเลือกให้ผู้ตอบอย่างสุภาพแล้ว ก็ยังทำให้เกรซรับรู้ว่าจดหมายของเธอส่งถึงลินคอล์นแล้วและเขาก็ได้อ่านมัน มีใครสังเกตส่วนท้ายๆของจดหมายที่เกรซบอกว่าถ้าเธอเป็นผู้ชายเธอก็จะโหวตให้กับลินคอล์นอย่างแน่นอนบ้างไหมคะ ในยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นั้น สตรีชาวอเมริกันยังไม่สามารถลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้นะคะ แม้ว่าการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิในการเลือกตั้งของสตรีชาวอเมริกัน สามารถนับย้อนไปได้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด แต่กว่าจะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งของสตรีปรากฏอยู่ในบทบัญญัติเพิ่มเติมฉบับที่ สิบเก้า แห่งรัฐธรรมนูญสหรัฐ ก็เพิ่งจะเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อน ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เท่านั้น เมื่อลินคอล์นได้อ่านจดหมายของเกรซจนจบ ไม่กี่วันต่อมา ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เขาก็ได้เขียนจดหมายตอบกลับเธอด้วยตัวเอง ใจความว่า ถึงสุภาพสตรีตัวน้อยที่รัก ฉันได้รับจดหมายที่น่าเห็นด้วยอย่างยิ่งของเธอแล้ว ฉันรู้สึกเสียดายจริงๆ ที่ต้องบอกว่าฉันไม่มีลูกสาวเลย ฉันมีลูกชายสามคน คนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปี คนหนึ่ง เก้า ปี และอีกคน เจ็ด ปี พวกเขากับแม่ของพวกเขาคือครอบครัวทั้งหมดของฉัน ส่วนเรื่องเครา ฉันไม่เคยไว้เครามาก่อนเลย เธอคิดว่าคนอื่นจะมองว่าฉันบ้ายอไหม ถ้าจะมาเริ่มไว้เคราเอาตอนนี้ อย่างไรก็ตาม ฉันรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งกับคำแนะนำของเธอมาก มาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงจะเดาได้ไม่ยากว่าลินคอล์นจะรู้สึกเอ็นดูเกรซขนาดไหน เพราะตัวเขาไม่มีลูกสาว และสาวน้อยคนนี้ก็เข้าถึงเขาตรงๆด้วยความกระตือรือร้น และสนับสนุนเขาอย่างจริงใจ นับแต่นาทีนั้น ลินคอล์นก็ได้ตัดสินใจที่จะไว้เครา และไม่รู้เพราะอานุภาพเสน่ห์แห่งเครานี้หรือเปล่า ที่ทำให้เขาชนะการเลือกตั้ง ได้ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐจริงๆในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ลินคอล์นได้มีโอกาสผ่านไปทำธุระที่เมืองเวสต์ฟิลด์ อันที่จริงธุระของเขานั้นเล็กน้อยมาก แต่เขาก็ขอให้เรียกคนมารวมตัวกันที่จัตุรัส เพื่อที่จะถามหาคนคนหนึ่งซึ่งสำคัญต่อเขา ลินคอล์นได้กล่าวว่า เมื่อสามเดือนก่อน ฉันได้รับจดหมายจากสุภาพสตรีตัวน้อยที่อาศัยอยู่ที่เมืองแห่งนี้ มันเป็นจดหมายที่ดีมาก เธอแนะนำให้ฉันลองไว้เครา เพื่อที่จะปรับปรุงภาพลักษณ์ของฉันให้ดีขึ้น ฉันน้อมรับคำแนะนำนั้น และได้ทำตามแล้ว ดังนั้นหากเธออยู่ที่นี่ ฉันอยากจะพบเธอ เด็กชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นเกือบจะในทันที ด้วยดวงตาเบิกกว้าง และสีหน้าที่ตื่นเต้น ว่า เธออยู่ที่นี่ ท่านประธานาธิบดี เขาพูดพลางชี้ไปยังเด็กหญิงตัวน้อย ผู้มีผมสีดำขลับ ใบหน้าน่ารักนั้น บัดนี้แดงถึงใบหูด้วยความเขินอาย อับราฮัมลินคอล์นผละออกจากรถ ฝูงชนแหวกทางออกเพื่อให้ทั้งสองได้พบกัน ลินคอล์นจูบขอบคุณเกรซด้วยความปิติยินดี ท่ามกลางเสียงเชียร์ด้วยความตื่นเต้นดีใจของคนในเมือง ก่อนที่ลินคอล์นจะบอกลาเกรซและจากไป รูปปั้นการพบกันระหว่างทั้งสองคน สร้างเสร็จอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ก็เป็นมิตรภาพเล็กๆ ระหว่างสาวน้อยผู้ซื่อตรง กับหนึ่งในอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในโรงเล่า Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ